สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างแบบตสสามคำขอรับใบแทนใบอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนสิทธิบัตรนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดหน้าคำขอเพิ่มเติม แล้วเลือกแบบตสสามคำขอรับใบแทนอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนสิทธิบัตรนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มคำขอที่เกี่ยวกับตัวแทนนะครับ ครับ เราก็กดเลือกนะครับ ก็จะเข้าสู่ฟอร์มนะครับ ในแบบฟอร์มนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวันที่ ซึ่งก็คือวันที่ยื่นในแบบฟอร์มนะครับ และรายละเอียดผู้ยื่นคำขอนะครับ จะถูกดึงข้อมูลมาจาก เอส เอส โอ ซึ่งประกอบไปด้วยคำนำหน้า ชื่อ เลขประจำตัวประชาชน ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนตัวแทนสิทธิบัตรเลขที่ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ โทรศัพท์บ้าน มือถือ โทรสาร อีเมลนะครับ ที่อยู่สถานที่ปฏิบัติงานปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราสามารถกดคัดลอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้านได้นะครับ ถ้าเรากดคัดลอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลมาจากด้านบนนะครับ ซึ่งก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านครับ และยังประกอบไปด้วยโทรศัพท์โทรสารนะครับ และเรายังสามารถเลือกที่อยู่ซึ่งต้องการให้กรมทรัพย์สินทางปัญญาติดต่อนะครับ ประกอบไปด้วย สาม ตัวเลือกก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน สถานที่ปฏิบัติงาน หรือที่อยู่ต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราเลือกที่อยู่ต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีให้กรอกเพิ่มเติมนะครับ และเรายังสามารถกดยกเลิกเพื่อยกเลิกครับ กดบันทึกเพื่อบันทึกคำขอครับ กดถัดไปก็คือเป็นการเหมือนการกดแท็บหลักฐานประกอบนะครับ ซึ่งถ้าเรากดถัดไปนะครับ ก็จะแสดงแท็บหลักฐานประกอบนะครับ ในหน้าหลักฐานประกอบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าได้รับใบอนุญาตให้เป็นตัวแทนสิทธิบัตรเลขที่นะครับ เราก็สามารถกรอกเลขได้นะครับ เมื่อวันที่นะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ก็จะแสดง pop up นะครับ ปฏิทินนะครับ และข้อสองนะครับใบอนุญาตให้เป็นตัวแทนสิทธิบัตรดังกล่าวได้ โดยเราสามารถเลือกได้สามตัวเลือกนะครับ ก็คือสูญหาย ถูกทำลาย ชำรุด เมื่อวันที่นะครับ เมื่อกดแล้วก็จะแสดง pop up ปฏิทินนะครับ และข้อสามนะครับ พร้อมคำขอนี้ข้าพเจ้าได้แนบเอกสารหลักฐานต่างๆ มาด้วยแล้วคือ และเรายังสามารถแนบเอกสารต่างๆ ได้ในข้อสามนะครับ โดยการกดปุ่มแนบเอกสารนะครับซึ่งเอกสารที่ระบบบังคับแนบก็จะมีสัญลักษณ์ดอกจันสีแดงนะครับ และอันที่ไม่บังคับแนบนะครับ เราก็ยังสามารถแนบเป็นเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งการแนบเอกสารนะครับ ก็คือกดปุ่มแนบเอกสารครับ เลือก Drop File here to upload นะครับ แล้วก็เลือกเอกสารที่ต้องการจะแนบครับ เมื่อแนบแล้วนะครับ เราสามารถกดปิดเพื่อยกเลิกการแนบไฟล์นี้นะครับ หรือกดบันทึกเพื่อบันทึกการแนบไฟล์นี้นะครับ และเรายังสามารถกดย้อนกลับนะครับ เพื่อไปยังหน้าแท็บรายละเอียดผู้ยื่นนะครับ กดบันทึกเพื่อบันทึกคำขอนะครับ กดส่งคำขอนะครับ เพื่อจะลิงก์ไปยังหน้าแบบพิมพ์คำขอรับใบแทนใบอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนตัวแทนสิทธิบัตรนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดส่งคำขอแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลที่จะมาแสดงนะครับ จะดึงมาจากข้อมูลที่เรากรอกในฟอร์มในหน้าแรกนะครับ และเรายังสามารถกดเพื่อยกเลิกนะครับ กดส่งคำขอเพื่อส่งคำขอนี้นะครับ โดยถ้าเรากดส่งคำขอนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up กรุณายืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรหัสเข้าระบบนะครับ ก็คือ user ที่ล็อกอินเข้าระบบนะครับ รหัสผ่านนะครับ ก็คือเราต้องกรอกรหัสผ่านเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ช่องทางการรับเอกสารนะครับ ประกอบไปด้วยทาง e-filing หรือทางไปรษณีย์นะครับ เมื่อเรากรอกรหัสผ่านและเลือกช่องทางการรับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ท่านได้ทำการส่งคำขอรับใบแทน ใบอนุญาตให้ขึ้นทะเบียน เป็นตัวแทนสิทธิบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กรุณาชำระค่าธรรมเนียมภายในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดได้สองตัวเลือกก็คือชำระเงินค่าธรรมเนียมนะครับ หรือกลับไปหน้าคำขอของฉัน MyTask นะครับ ซึ่งถ้าเรากดชำระเงินค่าธรรมเนียมนะครับ ก็จะแสดงใบแจ้งชำระเงินของคำขอเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็ชำระเงินให้เรียบร้อย ก็จะส่งคำขอเสร็จสิ้นครับ ถ้าเรากดกลับไปหน้าคำขอของฉัน MyTask นะครับ ก็จะสามารถกดคำขอเมื่อกี้นี้ได้นะครับ ครับ ซึ่งก็คืออันนี้นะครับ โดยรายละเอียดก็มีดังนี้ครับ ครับ ขอขอบคุณครับ